กราบสบายดี FC เมิดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ้นสุวันนะพนคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอ้นมื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไทยลาวเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเนาะว่าเป็นหยัง สาวลาวจึง เอาลูกไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวมาฟังเหตุผลของสาวลาวเนาะว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเอาลูกไปเรียนอยู่ประเทศไทย หลังจากเบิ่งคลิปนี้จบแล้วเรามานั่งโอ้ลมกันนะทุกคนเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลย
สบายดี
สบายด
สบายดีสาว
ี
สวัสดีพ่อ
นุ่นเนาะ
สวัสดี
แม่พี่น้อง
<laughs> อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีคร
ชื่อเด็กชาย
สบายั
บ
อะไรอ่ะ
ดีเด็กๆ
เด็กชายนัชวกรชุบมงคล
สุมงคล
อ๋อ คนนี้แนะนำได้ไหม
ชื่ออะไรครับ
ไม่ได้เนาะ
เพชร
เฟต้า อันนี้ฟาเต้เนาะ
<laughs> งอนอยากได้ของเล่นไม่ได้เอาของเล่นมา
อ๋อไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวสองคนนี่เป็นลูกของเอื้อยแม่นบ่นี่
แม่
นี่ลูกของ
เป็นลูกของเอื้อย
อันนี้จะเป็นลูกครึ่งลาวไทยก็คือ
อ๋อ อันนี้เป็นลูกครึ่งไทยลาวนะทุกคน
พ่อเพิ่นเป็นคนไทยเนาะแล้วก็แม่เพิ่นเป็นคนลาวก็คือเพิ่นก็จะมีแบบว่า ก็จะว่าพ่อเพิ่นก็เป็นเขยลาวหั่นแหละอันนี้เป็นสะใภ้ไทยเนาะก็คือเอื้อยย้ายมาอยู่พี่โดนแล้วบ่นี่
ไปเล่นไปเล่นรอแม่ไป อืม ได้ประมาณเกือบฮอดปีนี่แหละประมาณปี
เกือบฮอดปีแล้ว
แม่น
ได้เอาลูกมานี่มันตอนเกิดนี่มันเกิดอยู่
เกิดอยู่ไทย
ไทยเกิดอยู่ไทยแล้วจะย้ายไปพุ่นวะ
หัง แม่นเกิดอยู่ไทยหังซ่องก็ย้ายไปลาวเกิดมาก็คือว่า
อืม
ได้สัญชาติไทย โดยกำเนิดเลยเพราะว่าเกิดอยู่นี่เด้
อ๋อ ได้สัญชาติไทยแล้วก็เอาไปเลี้ยงอยู่ลาวเพิ่นจึงฮู้ว่า
แม่น
แม่ตู้หั้นน่ะที่จริงเป็นคุณยายเนาะโดยตอนนี้คือเด็กๆเพิ่นก็พากัน
ไปลิ้น
ย่างไปลิ้นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เกิบเสียนะ <laughs> เนาะก็เลยแบบมานั่งลิ้นอยู่ในโรงเรียนของ ฟาเต้วะเฟต้าวะ
แม่นโรงเรียนของอันฟาเต้
นี่ ฟาเต้เนาะเป็น
อ่ะไปขึ้นเลยลูกไปขึ้น
เด็กชายคนที่ขี้อ้อนแล้วก็ขี้ดื้อด้วย
วัยกำลังซุกซนนะทุกคน
ดื้อมากดื้อมากดื้อสุดๆโอเค
<laughs> ก็คือเนาะเอื้อยเพิ่นก็ได้เลือกเอาลูกๆเพิ่นเนาะมาเรียนอยู่พี่เป็นญ้อนหยังเอื้อยคือเอาแบบลูกๆมาเรียนอยู่ฝั่งไทยพี่
ฮะ อ๋อเพราะว่าอยู่นี้มันแบบสวัสดิการดี
สวัสดิการดีจั่งใด
สวัสดิการเนาะ
เอ้า
อยาก
แบบว่าอันทุกอย่างฟรี
โอ้
ฟรี
คือสมมุติว่าแต่ละปีอันเอยเอาลูกเข้าโรงเรียนน่ะเข้าโรงเรียนแบบว่าซื้อเครื่องจั่งซี้นะเรามีสามารถมาเบิกบิลได้ก็ได้เงินคืน
เอาแนวใดแบบซื้อเครื่องเบิกบิล
แม่นแบบเพิ่นสมมุติว่าเราซื้อเบิดประมาณ1,000เพิ่นก็จะช่วยประมาณคนละ300-400
บ่เข้าใจ อ๋อยามอั่นเข้าโรงเรียนใหม่ๆหั้นว่ะโอ
แม่นเข้าโรงเรียนเปิดเทอมให้ม่นะทุกคน
สมมุติว่ามาเข้าโรงเรียนโรงเรียนนี้ก็อย่าโรงเรียนอื่นก็อย่าต้องมีแบบนั้นมีสวัสดิการ
แม่น แม่นเพราะว่าอั่นส่วนหลายเพิ่นจะแบบ ซุกยู้เรื่องอันอุปกรณ์แบบเป็นบิกเป็นซอมีเพิ่นแจกฟรี
อ๋อ แบบอุปกรณ์การเรียนสิอยู่โรงเรียนแจกฟรีเลยว่ะ
แม่น
อื มันเป็นความจริงวะนี่
แม่นละ
จึงเลือกมาเอามาเรียนอยู่พี่
แม่นแล้วก็ เวลาแบบว่าเราเอาลูกมาโรงเรียนเนาะพักเที่ยงตอนสายตอนบ่ายนะแบบจะมีข้าวให้เด็กน้อยกินฟรีก็โรงอาหารก็อยู่พู้นทุกคน
อ๋อโรงอาหารอยู่ข้างหลังนี่เลย
โรงอาหารก็อยู่พู้นเลย เด็กน้อยก็จะแบบกินข้าวเที่ยงหั้นฟรีเนาะ
ข้าวตอนเที่ยงให้กินพร้อมทุกคนเนาะสะดวกสบาย
อ๋อเด็กน้อยก็จะ พากันกินข้าวเที่ยงฟรีเลยอยู่
แม่น
โรงอาหารเลยโดยที่บ่ได้กลับบ้านเลยคันปามาโรงเรียน
แม่นบ่ได้กลับบ้านแล้วก็ มีนมมีหยังให้กินเนาะ คือว่าอยู่นี่แบบสะดวกสบายเวลาเจ็บเป็นหยังไปโรงหมอบ่ได้เสียเงิน
อ๋อ
โรงเรียนก็แบบว่า กว้างใหญ่เด้อทุกคนใหญ่แรงแบบส่ำกับวิทยาลัยบ้านเราเลยทุกคน
ใหญ่แฮงทุกคน
อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลเนาะ
โรงเรียนอนุบาล
ขนาดอนุบาลทุกคน
โรงเรียนอนุบาล1
ของเทศบาล
ใหญ่กว่ามหาลัยอยู่ประเทศลาว
2 3 4 โรงเรียนอนุบาลมี4ชั้นเนาะแล้วก็มีโรงอาหาร
แม่ นมีโรงอาหารมีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำอีก
มีสระว่ายน้ำ
มีเดินกีฬานี่
เดินกีฬามี
เดินกีฬา
ครบสุดเนาะ
บ่อน
หญ้าเทียมอีกเนาะ
ลิ้น มีบ่อน
คัก
ลิ้นของเด็กน้อย ถือว่าเป็นโรงเรียนที่แบบขนาดว่าอยู่ข้างในแล้วได้บ่ได้แม่นอยู่ในเมืองเนาะ
แม่น แม่นถ้าเป็นในเมืองนี่ทุกคนน่าจะแบบ
โอ
ใหญ่โตมโห้ฬารกว่านี้เนาะอันนี้แค่ว่าอยู่เทศบาลเนาะมันก็แบบว่าหลายๆตำบลมารวมกันประมาณนี้นะ
อ๋อ แต่ว่าอยู่นี่หั้นน่ะมันจะมีอันบ้านแต่ละหมู่บ้านมันหลายมันเรียนกันน่ะ
แม
พี่น้อง่
น
เด็กน้อยมันจะหลายจะน้อยเราก็บ่รู้เนาะแต่ว่าที่นุ่นมานี่น่ะนุ่นอยากรู้สึกที่ว่าอั่นเอื้อยเพิ่นเลือกเอาเด็กๆหั้นมาเรียนอยู่ไทยมันญ้อนหยัง ที่จริงเรียนอยู่ลาวก็ได้แต่ว่าเพิ่นได้สัญชาติไทยก็เลยได้มาเรียนอยู่พี้แด่
สัญชาติไทยแม่นแม่นแหละ
แล้วก็สวัสดิการดีอีก
แม่นสวัสดิการดีเวลาลูกจบก็แบบน่าจะแบบเลี้ยงดูตัวเองได้
อ๋อเพราะว่าอยู่พี้คันว่าเราเรียนจบระดับปริญญาตรีซี้เราก็ซอกเวียกได้แล้วแม่นบ่
แม่นสตาร์ตก็15,000แล้วทุกคนจบปริญญาตรี
อืม
ก็แบบสามารถจะดูแลตัวเองได้จั่งซี้นะทุกคน
อืมถือว่าดีแล้วแบบเราเรียนจบมีเวียกเฮ็ดงานทำเราซอกเวียกมันค่อนข้างเฮ็ดง่ายเพราะว่า
แม่น แม่นง่าย
ในตัวเมืองอยู่ไทยนี่บ่แม่นตั้งเว้าเนาะแบบ เป็นเมืองใหญ่แล้วก็กว้างกว้างขวาง
แม่น
เราอั่นบ่ว่าเราจะเฮ็ดอาชีพใดก็แบบ คือแบบเป็นแม่ค้าแม่ขายเนาะอยู่ตลาดนี่ คนมันหลายแรงแบบคือซื้อเครื่องยุบๆยาบๆเนาะขายหลายๆก็ได้ขายเฮ็ดแนวใดก็ได้ขายหั้นน่ะเบิ่งอยู่ตลาดน่ะคนขายเครื่องคือแม่นหยังนี่แต่ว่าคนเที่ยวก็หลายหลายหั้นน่ะ
แม่นแหละคนเที่ยวหลาย ตำบักหุ่งบ่แซ่บก็ได้ขายดีอยู่นี่นะอยู่กรุงเทพนะแบบมีคนลาวมาขายเนาะที่เรารู้จักนะมาขายแบบว่า มาขายแบบได้เดือนละ6-7หมื่นตำบักหุ่งซื่อๆเดะแต่เราไป
ว้าวขายตำบักหุ่งเดือน 6-7 หมื่น
อ๋อ
ซิมก็แบบ
ทุกคน
บ่แซ่บแบบบ้านๆแต่เพิ่นก็ได้ขาย
บ่แม่นบางเทื่ออาจเราอาจจะบ่มักรสชาตินั้นแต่ว่า ເຮົາອາດຈະບໍ່ມັກລົດຊາດນັ້น แต่ว่าคนอื่นอาจจะมักเราก็บ่รู้อันนี้
แม่นแม่นเพราะว่าเขากินแบบว่ารสชาติแบบเปรี้ยวหวานเนาะ
อืม เขาบ่ค่อยมักเผ็ดหลายปานใดเพราะว่า
แม่น
ส่วนหลายก็มีแต่เรานี่แหละมักกินเผ็ดหั้นนะเพราะว่าตำบักหุ่งคันว่ากินบ่เผ็ดบ่อันนั้นมันก็บ่แซ่บเดียว
บ่แซ่บแม่นล่ะแล้วก็อีกอย่างเนาะทุกคนแบบว่าอยู่นี่แบบว่ามีเงินเดือนให้เด็กน้อย
อ๋อ
ขั้นต่ำนี่น่าจะประมาณ600นะถ้าว่า
600ต่อเดือน
แม่นถ้าว่ามีแบบว่าประกันสังคมที่ว่าเฮ็ดมาโดนก็ประมาณ800ต่อเดือน้
โอ
ได้กินนมฟรีอีก
อยากเข้าโรงเรียน
<laughs> จะเข้าโรงเรียน
<laughs> อยากเป็นเด็กน้อย
ต้องเอาผัวไทยแล้วมาเอามาเข้าโรงเรียนอยู่นี่
อืมเนาะเฮ็ดแนวใดสิหาผัวไทยได้โอ้คือว่ามีสวัสดิการดีแท้
<laughs> แม่น
เข้าโรงเรียนก็แบบ เวลาซื้อปึ้มซื้อบิกเพิ่นก็สนับสนุน
แม่นซื้อปึ้มซื้อบิกเพิ่นจะแจกตลอด
ซื้อปึ้มซื้อบิกอยากให้เราเรียนหนังสือหั้นน่ะ แล้วก็แบบ ที่ว่าแบ่งเบาภาระอยู่ในครอบครัวได้หั้น
แม่น แล้วก็แต่ละมื้อแบบลูกเราเลิกเรียนไปเนาะจะมีแบบการบ้านปึ้มการบ้านเพิ่นจะแบบเฮ็ดพิมพ์เป็นแบบว่า ให้เราไปแบบแค่กรอกแม่นหยังไปลืมไปหยังนะแบบว่า
อ๋อ
แจกให้ทุกมื้อ
แบบอยากให้ลูกเราฉลาดอยากให้แบบ
อืม
เก่งหั้นนะเขาจะ
แม่น
ฝากเวียกบ้านให้ประมาณนี้บ่
แม่นมีเวียกบ้านทุกมื้อเลยแล้วก็มีสมุดให้แบบฟรีเราบ่ได้ซื้อนะบ่ได้ซื้อแบบอุปกรณ์การเรียนปึ้มการเรียนแม่นหยังนะ
อ๋อ อุป อัน อันปึ้มแม่นหยังก็ตำราเรียนบ่ได้ซื้อบ่
บ่เพราะว่าโรงเรียนแจกให้เลยแจกแบบฟรีเลยบ่ได้ซื้อ
แจกให้ฟรีทุกคนเนาะ
เว้าแบบนุ่นจนแบบเว้าแบบให้เราตื่นแบบว่าเราบ่เคยรู้อะนะ
แม่นอันนี้เรื่องจริงทุกคนแบบว่า ดีอยู่นี่นะดีทุกอย่าง เราเลยว่าเลือกเอามาอยู่นี้เนาะ
ตอนแรกๆนะนุ่นถามความในใจตอนแรกๆนี่เอื้อยก็อยากพาลูกมาอยู่พี้บ่ตอนแบบว่า
คิด คิดตอนนั้นน่ะแบบใจหนึ่งใจสองเนาะเพราะว่าเรามีพ่อแม่อยู่บ้านจั่งซี้นะ
อ๋อ
พ่อแม่อยู่บ้านแล้วแบบเราก็บ่อยากเอามาพ่อแม่ก็บ่อยากให้เอามาหรอกแรกๆเพิ่นก็บ่อยากให้เอามาญาติพี่น้องก็บ่อยากให้เอามาเพราะว่า
อืม
อยู่พู้นน่ะแบบโรงเรียนก็ใกล้บ้านโรงเรียนบ้านเราน่ะ
อ๋อ
ไปรับไปส่งได้
แต่ว่า แต่ว่า เป็นจั่งใดเป็นแนวใดคือว่าแบบตัดสินใจอะพาลูกเหาะลูกเหาะเต้ามาอยู่กับผัวอยู่ไทย
คือสาเหตุหนึ่งก็แบบผัวหั้นแบบมาเฮ็ดเวียกเนาะ
อืม
มาเฮ็ดเวียกแล้วเวลาเราสิเอาลูกไว้บ้านน่ะบ้านเอื้อยห่างจาก เชียงรายไปบ้านสารคามนะ700-800กิโลการไปมาหาสู่ก็ลำบาก
อ๋อ
ลำบากแรงทุกคน หรือแบบว่าเวลาคือผัวเฮ็ดเวียกเนาะจะค่อนข้างจะบ่มีเวลาบ่มีเวลาเลยล่ะที่จะเที่ยวไปหาลูกนี่เราคิดฮอดเราก็ต้องเอามาอยู่พี้
อ๋อมันก็ค่อนข้างยุ่งยากในการแบบไปมาหาสู่อีกอย่างก็ลูกก็ยังน้อยเนาะแล้วก็เลย่แบบ
แม่น แม นเราก็
ตัดสินใจมาอยู่พี้
เราเป็นห่วงแด่หั้นแหละห่างไปเราก็สิคิดฮอดนะ
อืม
บ่ได้เราต้องเอามาอยู่นำเนาะแล้วก็อีกอย่างก็สังคมอยู่นี่มันก็ คือว่าเสรี
เสรีได้ว่า
กับเด็กน้อยอีกแล้วเราก็เลยว่าเลือกให้เข้ามาเรียนรู้อยู่พี้ดีกว่า
แบบว่าม่วนๆเนาะคือโรงเรียนเขาเจ้าจะมีบ่อนนั่งเล่นบ่อนสระนอก่สระน้ำมี
แม น เด้ บ่อนนั่งลิ้นก็คือเห็นเลยเพื่อน
เครื่องเล่นทุกอย่าง นี่
นี่บ่อน
นี่มีเครื่องเล่นทุกอย่างจ้ะนี่
นั่งลิ้นของเด็กน้อยเลยทุกคนมี
ครบเนาะ
นี่
ครบเลย
ทุกคนเนาะ
เขาเจ้าก็นั่งเล่นแบบเวลาพักผ่อนเนาะก็มามีบ่อนเล่นแบบนี้เลยพากันนั่งเล่นแบบนี้ก็
แม่น
มีเดินเตะบอกเตะบานออกกำลังกาย
แม่น
มีบ่อนกินข้าวกินน้ำอาจารย์เพิ่นสิสอนดีเบิ่งคือ้นักเรียนน้อยๆอ่านภาษาอังกฤษได้ฮ้องเพลงภาษาอังกฤษมื้อวานนี้
โอ แม่นเออไม่เจ็บหรอกครับ
คันบ่ติดแน่นุ่นก็จะว่า
ไม่เจ็บครับ
จะให้พี่น้องเบิ่งเนาะผู้น้อยๆส่ำนี้เนาะฮ้องเพลงภาษาอังกฤษแล้วเป็นเฮานี่แบบโตส่ำควาย
ดื้อคนนี้น่ะ
ดื้อก็บ่เป็นหยังเนาะอายุ
คนนี้ก็แบบว่าเรียนอยู่ศูนย์เด็กเล็ก
อืม
ศูนย์เด็กเล็กนี่ก็แบบมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงนมให้นม
อืม
ก็ดีนะแบบบ่ได้เสียเงินจักบาทเลยคนนี้น่ะ
เอาอยากหยิก
บ่ได้เสียเงินเลย
หอมแก้มแม่เด้เออหอมแก้มโอ้ย
อืม ไปเล่นกับอ้ายก่อนไป
มันไปเล่นแล้วเหรอ
ไม่ไปเล่นอะกอดแม่ดีกว่าเนาะกอดแม่ดีกว่า
ไม่ดื้อแล้วเหรอ
ไม่ดื้อครับ จั่งซี้แหละคือน้องนุ่นเห็นนี่แหละเราก็เลยว่าเอาลูกมาอยู่จั่งซี้นำนะ
อืมคันว่าให้ลูกมาอยู่พี่แล้วเอื้อยอยู่ลาวนี่เอื้อยสิอยู่ได้บ่
บ่ได้ <laughs> บ่ได้เนาะเพราะว่า
มาห้ามกัน
ลูกก็ส่ำกับแก้วตาดวงใจนะคันเรา
บ่ได้นะทุกคนเนาะ
อืม
พลัดพรากมาจั่งซี้เราก็แต่ละมื้อห่างกับลูกสมมุติว่าห่างเดือนสองเดือนจั่งซี้นะบ่ได้เดือนหนึ่งก็เริ่มแบบแต่อาทิตย์แรกยังไห้ทุกมื้อแล้วนะห่างบ่ได้ลองมีลูกเบิ่งน้องนุ่นจะรู้ ว่าลูกเราต้องมาอยู่ใกล้
ลูกเป็นตาน่าฮักน่าแพงเนาะผู้นี้แบบ
<laughs>
เนาะเป็นตายิก <laughs> น้อย
เป็นหวัดเนาะ
ยิกดิบ่ <laughs> ให้ยิกบ่
ใจอีก
บ่ให้ยิกบ่ ให้น้ายิกไหม โอ้
เว้าลาวได้นี่
พูดลาวได้ไหม ทำไมพูดไม่ได้
<laughs> ไม่ได้แล้วเหรอทำไมไม่ได้
ทำไมบอกว่าแม่ตู้อ่ะ
ไม่ตู้ไม่ตู้อยู่ไหนครับ
แม่ตู้อยู่ไหน
เอ้ยบ่เว้าโอ้ไม่เว้าวันนี้นะ
ไม่รู้เหรอ บ่เว้าแล้วบัดนี้
เขาจะเว้าอันลาวปนไทยเพราะว่าพ่อแม่จะสอนแต่ยังอู้กับเมืองบ่ได้คือแบบ
เนาะ เออ
เว้าภาษาเหนือบ่ได้เลย
โอ้ยไอบัดนี้ เป็นไอเนาะ บ่ได้มาโรงเรียนยังเป็นไอมันบ่แน่
แม่นบ่ได้มาโรงเรียนยังเป็นไอ
แต่ว่าอยู่บ้านเขาเจ้าก็แบบเว้าความ แบบคำเมืองนั่นแหละกำเมืองนั่นแหละ
แม่นอู้เหนืออู้กำเมือง
แต่ว่าเด็กน้อยเดี๋ยวนี้น่าจะบ่รู้
ลูกเราเว้ากำเมืองบ่เป็น <laughs> เพราะว่า
เขาเจ้าลมแต่ภาษากลาง
ภาษากลางกับภาษาลาวทุกคนลูกก็จะเลย
เว้าภาษาลาวปนทุกมื้อ
ปนไทยเลยลูกจะแบบบางคนเนาะใหญ่มานี่บางคนก็สิว่าบ่แม่นคนไทยแหละแบบปน
เอาเออเขาก็ฮู้เลยว่าลูกครึ่งลาวไทยเวลาพูดก็พูดลาวปนไทยไม่ค่อยรู้นาย่
<laughs> แม่น แม นไม่ค่อยรู้บ่รู้
บ่ค่อยรู้
บ่ค่อยรู้แม่ตู้พ่อตู้อยู่
แม่ตู้พ่อตู้อยู่ไส
ไม่เล่นลูกไม่เล่นครับ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อขนม
แบบหลังจากที่แบบเอื้อยเอาลูกเอาเต้ามาเข้าโรงเรียนอยู่พี่เนาะ
โดย
ตอนไปจดชื่อจดหยังตอนทำอิฐหั้นมีอันเสียค่าเทอมแบบแพงบ่แบบเราจดชื่อเขาเจ้าเข้าโรงเรียนอะนะ
บ่มี
บ่มีจดฟรีเลย
บ่มีบ่มีแบบว่าเสียค่าเทอมคืออยู่บ้านเราบ่มีเลย
บ่มี
บ่มี ฟรีตั้งแต่แบบ
แท้
รู้สึกแต่ว่า ศูนย์เด็กเล็กจนฮอด เขามีฮอดปนี่ก็ชั้นม.6
ป.6
ม น่าจะเป็นม.6
อะ
เขาบ่มีม .7 เดะ
อ๋อ อ๋อม .6
เขาจะฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่าง
แม่นเฉพาะโรงเรียนรัฐนี่ฟรีทุกอย่างทุกคนถ้าอยากแบบว่าอยากให้
มันเฮ็ดให้เราอยากเรียนหนังสือได้เดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่ ฟรีบ่ได้มีเสียเทอมไปลงรายชื่อคืออยู่บ้านเราบ่มี
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าสนับสนุนการศึกษาเป็นอย่างดี
แม่ นรัฐบาลเขาเจ้าสนับสนุน ซุกยู้แล้วก็
ซุกยู้ให้เรียนหนังสือซะ
แม่น
ให้เด็กเล็กแบบว่ามีพัฒนาการที่แบบ ว่องไวนับแต่เรามาเข้าโรงเรียนยังมีแบบแบ่งเบาภาระพ่อแม่จาก
แม่น แม่นแล้ว
การซื้อเสื้อผ้าที่มันจะมาเข้าโรงเรียนหรือว่าปึ้มบิกอิหยังต่างๆนี่น่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วที่แบ่งเบาแล้วเพิ่นยังแจกนมแจ
แม่นแจกนม
กนมแจกหยังแล้วก็ยังให้เงินเดือนแต่ละเดือน
ให้เงินเดือน
ผู้ใดสิบ่อยากมาเข้าโรงเรียนว่าแท้
ให้ตั้งแต่ เกิดมาแรกๆเนาะเดือนแรกที่สมมุติว่าไปแจ้งเนาะไปแจ้งจะได้ทุกเดือนจนฮอดอายุ 6ปี6 ปีแล้วจะบ่ได้ละเบี้ยเลี้ยงเด็กน้อยนะ
ยัง อ๋อ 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 แล้วเวลาที่แบบ ครูแม่นหยังที่แบบเขาเจ้าให้การบ้านเมือเรือนนี่
อืม
เอื้อยสอนได้บ่เอื้อยดาว
สอนได้เพราะว่าเราอ่านภาษาไทยได้ทุกคน <laughs> อ่านได้แต่ว่า
อ่านได้แต่ว่าเขียนได้บ่
เขียนบ่เป็นเลย <laughs> เขียนบ่เป็นล่ะ
เออเฮ็ดแนวใดบัดนี้
แม่นเนาะคนลาวส่วนใหญ่ก็อ่านได้แต่ว่าเขียนอาจจะบ่
เวลาเพิ่นให้การบ้านอยู่ ไทยน่ะจะมีสมุดมาสมุดแบบสำเร็จรูปมาเลยแบบ
อ๋อ
จะให้แบบว่าสมุดตัวกอกอะเขาเขียนเป็นรางให้เบิ่งแบบรางแบบเลื่อนๆแบบอย่าวางอย่าวางน้อยๆแล้วให้ลูกเขาลืมตาม
อ๋อเพื่อให้เขียนหนังสือได้
แม่นให้เขียนหนังสือได้แบบเขามีแบบสมุดให้แบบเรียบร้อย
โอ้ แล้วเอื้อยก็ต้องได้เรียนได้บัดนี้
แม่นเรียนนำลูกเรียนไปพร้อมกับลูกกอเอ้ยกอไก่มันยังเฮ็ด
โอ
<laughs> ฮู้พร้อม้ลูกเลยทุกคน
บ่โดนมาก็คือแบบลูกใหญ่ประมาณหนึ่งเขาเจ้าสอนเราก็
แม่น
มันก็น่าจะได้มันก็บ่ได้ยุ่งยากหยังหลายแต่ว่าบางคำบางสระนี่มันจะเขียนยากเราก็เลยแบบ
เขียนยากเราก็เขียนบ่ได้
เขียนบ่ได้หั้นนะแต่ว่าเขาเจ้ามาเข้าโรงเรียนในตอนเช้าตอนแลงแบบนี้เรามารับเองบ่หรือว่าจั่งใด
สำหรับอยู่ไกลบ้านของเอื้อยเนาะคือเราจะมารับเอง
อ๋อมาส่ง
รถรับส่งนี่มีแต่ว่าจะเป็นบ้านอื่นอันนี้มันอยู่บ้านต้นยางเลยโรงเรียนนี้นะ
อ๋อ มันจะอยู่มบ้านเลยเนาะ
แม่นอยู่บ้านเดียวกันเลยแต่ว่าถ้าว่าเป็นบ้านอื่นไปนะแบบบ้านติดบ้านต้นยางมันยังจะมีรถรับส่ง
อ๋อ รถรับส่งนี่แบบเราต้องแบบเสียค่ารถค่าหยัง
บ่มีทุกคนฟรีเลยรถรับส่งก็ฟรีเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนฟรี
ฟรีหมดทุกอย่าง อ๋อรับส่งเด็กน้อยมาเข้าโรงเรียน
แม่น
ยามกลับก็รับกลับ
แม่นยามกลับก็ฮอดโมงกลับเพิ่นก็จะมาเรียงคิวกันอยู่แล้วรถตู้ 2-3คันืเรียงกันแล้วก็ให้เอิ้นชื่อเด็กน้อยขึ้นรถ
อ ม เป็นหยังมันคือแบบสะดวกสบายขนาดนี้
สะดวกสบาย
เว้ามาแล้วก็อยากได้ผัว
<laughs> อยากได้ก็จัดแหมจัดจักคน <laughs>
อยากได้ผัวคนไทยเนาะเวลามีลูกมีเต้าก็จะโอ้ยเราก็จะซอกเงินอยู่แต่ก็จะซอกก็จะลดทอนภาระของเราล่ะไปหลายเติบหั้นนะ
แม่นละ
จากที่นุ่นได้ยินเอื้อยดาวเพิ่นเว้ามาแล้วก็เพิ่นก็เว้าแบบว่าในแง่แบบว่าเพิ่นส่งลูกเพิ่นมาเรียนอยู่พี้เนาะว่ามันมีข้อดีหยังแด่ก็ตามที่นุ่นได้ฟังมาป๊าโถพี่น้อง
อือ
บ่แม่นตั้งญ้องเนาะมันตั้งดีแท้แบบว่ามีเงินดอกเงินเดือนมีสวัสดิการอิหยังต่างๆดีเนาะ
แม่น
คือลักษณะแบบว่าเพิ่นอยากส่งเสริม ให้เด็กน้อยได้เรียนหนังสือหมดทุกคนคันสิว่าเนาะ
อยู่ไทยเขาเจ้าจะเน้นเนาะคนทุกข์คนยากเขาเจ้าก็จะส่งเสริมการศึกษานะทุกคน
อ๋อ ประมาณนี้เนาะก็คือแบบ
แม่น
เรามาเบิ่งตามที่เรามาเบิ่งสังเกตโรงเรียนพู้นเนาะก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่เนาะแล้วแบบระดับอนุบาลเนาะ
อนุบาลแค่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ซื่อๆ
อนุบาล โอ้โอ้โฮ
<chuckles>
ระดับอนุบาลยังปานนี้เนาะนุ่นก็บ่ช่างสิว่าอิหยังเลย
แม่น <chuckles>
<laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหลายเนาะคันว่าเราสนับสนุนเด็กน้อย เรียนในวัยเด็กในวัยเด็กนี่เขาจะมีความจำที่ดีเขาจะ
แม่น
เรียนได้ไวกว่าผู้ใหญ่คือแบบเราใหญ่มาแล้วเราใหญ่แท้ๆแล้วหากก็ได้มาเรียนหั้นน่ะความจำเราอาจจะบ่ดีปานใดคือเด็กน้อย
แม่นละเด็กน้อยมันจะจื่อดี
คือเด็กน้อยจะจื่อไวคือผู้นี้น่ะว่าร้องเพลงได้เพลงภาษาอังกฤษได้ไอ้
จื่อไว
ดีอกดีใจถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบว่าเฮ็ดให้นุ่นได้รู้จักแบบว่าการศึกษาไทยมันดีเยี่ยมจริงๆเนาะ
ดีเยี่ยม
โอเคเนาะตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็ได้เบิ่งคลิปของสาวนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้รู้เหตุผลว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเอาลูกไปเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะเหตุผลหลักๆก็คือ สวัสดิการทางด้านการศึกษาก็จะดีกว่าประเทศเราเนาะทุกคนเนาะการสนับสนุนของประเทศไทยเพิ่นก็จะสนับสนุนแบบเต็มที่เนาะครบวงจรเลยทุกคนเนาะสวัสดิการมีให้น้องๆนักเรียนแบบได้เรียนรู้แบบเต็มที่เนาะทุกคน ปึ้มก็ฟรีมีค่าเบี้ยเลี้ยงให้พร้อมแล้วก็ มี การไปรับ ไปส่งของนักเรียนก็ สะดวกสบายนะทุกคนเนาะก็ได้เห็นโรงเรียนใหญ่โตมโหฬารเนาะขนาดเป็นโรงเรียนอนุบาลนะทุกคนเนาะมีเครื่องลอกเครื่องเล่นมีครบก็ว่าครบทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นด้วยเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย